แบบ
ยากผู้จัง
แบบว่าเคยอะไรเฮ็ดอันนั้นแล้วตู้เนาะยาบ่ได้
อืม เคยในใดมันก็แนวนั้นแหละ
อืม
เห็นบ่อัน อันกินยาเสพติด แต่กินแล้วเขาจักแล้วเพิ่นจับเนาะ
อืม
ยังบ่ถอย
เออ
มันติดเลยเด้
นี่มันติดแหละแม่นบ่
มันติดเลยเอาไปใส่คุกชามเถื่อออกมาก็ยังกินอยู่คือเขา
แม่นแหละ
นี่คือกันแล้วนี่มันสิเป็นโทษแล้วมันม่วนช้ำแม่นบ่เขาเชิง
<laughs>
อืม ค้างเอ้ยแล้ว
มีแต่ม่วนแต่มันอย่างเดียวเลยเนาะ
อืมอันนี้ก็คือกันนั่นแหละ
<laughs>
มันสิเว้าอันนั้นเพียงข่อยเว้าแจ้งเลยข่อยนี่ข่อยบ่
อืม
อำบ่หอมได้
บ่อำเลยเขาจับสิงง
คันคนเคยแล้วนะ
ว่าแจ้งๆโลด
เฮ็ดอะไรก็เฮ็ด
เออ
ย่างมันยามันก็บ่ยา
แม่นอันนี้แหละ
มันเคยแล้วมันติดแล้ว
มาแล้วมาแล้วอีกกล่องเขาอยู่นี่
อ่ะหมอผัวนั่นโยกบ่เว้าแล้ว
เออ
ผัวก็ก็รู้จัก ผัวหมออันอีนายอันอันนี้นะ
อืม
อันผัว พากันกับข่อยนี่ ข่อยไปฮอดเฮือนมันคือวางจักเดือนก่อนหันข่อยไปน่ะก็เห็นเพิ่นนั่นอยู่ในชานเฮือนผัวเพิ่นน่ะ
อืม
ครัวป่าอยู่ เออข่อยว่าอีนายครัวป่า คนอยู่ในเฮือนใกล้น่ะพาข่อยไปข่อยขี่รถใหญ่นี่ไป
รถประตูเองนะบ่
อืม
โอ้
ข่อยไปทักแขก ข่อยไปไกลมานะฮะ ของแนวข่อยรู้จักอยู่เฮือนผัวมัน
อืม
ไปเอา เอาไปเอาคนรู้จักกันกับข่อย เพิ่นก็ เบิ่งอยู่หั่นแหล้วเนาะนั่นเพียงพยายามมันคนโง่ๆนะผัวนะ
เอาเลยสั่งว่าแหละ
อย่างเขาสิเชิงเมียนะ
เออ
ข่อยเว้าตามชื่อเลยแหละ คนบ่บ่บ่มักปากมักเว้าบ่ได้นะ
อืม
เอาผู้เจ้าปะผู้เจ้าตัวเอาสิเอาอันไปเฮ็ดนานํเขาเบิดปี
อืม
เขาบอกว่าเฮ็ดนายาแล้วเขาบ่เอาข่อยแล้วซื่อ
โอ้เฮ็ด เฮ็ดหน้าแล้วแล้วผู้สาวบ่เอา
ๆบ่เอา
โอ
ตัวเผ็ดหน้าซื่อ
้
เฮ็ดนาซื่อๆผัวน่ะได
ไปช่วยเวียกเขา
ๆเออ
ก็เชิญมันไปเอาอันคืออันเมียข่อยผู้ป้านี่เอาโขย
แฮงเต็กมา
หัวคิดอีนายนี่มันทำนั่นล่ะ
<laughs>
แต่มันสิเชิงโคยใหม่นะ
เอาเลย เปลี่ยนใหม่เลยเนาะเบิ่งนี่เนาะ
ก็บ่แม่นโคยโคยใหม่แล้วโคยมันเคยเชิงนะ
อืม
อย่าเขา คอยเฮาบ่ชื่อเสียงเขาดอก คันมันพังนิดมันก็สิต่างอยู่ดอก
สิรู้สึกแล้วเนาะว่าง่ายกันนะ <laughs> สิรู้สึกอยู่ดอกติ
อืม โอ้ย
ประมาณนี้แหละ
กลายว่ามันพัง
<laughs>
มันก็โทรศัพท์มันก็มี
อืม
เนี่ยว่า
บ่ตู้เฮ็ดได้ตู้บ่นี่นะ สิหาต่อบ่ผู้สาวหรือสิหย่าบ่หรือไปได้บัดนี้นะ
เออ พูดแล้วออกบัญชาพูดแล้วหาเยอะหาเนี่ยมันแล้วเข้าแล้วน้ำก่อน
อืมถึงสบายไปบ่
จังสิไปเนี่ย
อืมทางเฮาก็มัน
สะดวกไปเนาะ
หากว่าเขาติดต่อให้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
แห้งมันหยังเนาะ
เออ
ผู้ติดต่อให้ก็มีอยู่ปัจจุบันนี่เนาะ
โอ้โอ้ยเท่าใดคน
อืม
อยู่ชวันนี่ก็มีเนี่ยอยู่เมืองชนนี่ก็มีเนี่ยอยู่เชฟโปนนี่ก็มีเนี่ย
โอ
มันติดต่อ้ให้นั่นอยู่พวก
ผู้ติดต่อให้
อยู่อัน เจ้าโอ้ยพุ่นก็มี
โอ้หลายคนแท้ตู้
หลายคน
ไปทางใดบัดนี้
ได้ทางใดเขาก็เอาหัน
แบบต้องไปไปเบิ่งเบิดทุกทางแม่นบ่
อื
อืม
ม
โอ้
ได้ได้แล้วก็ยา ทำมันได้นะ
เนาะ เออไปหาผู้นี้บ่ถึกข้อถึกอกถึกใจแล้วก็เอาเนาะตู้เนาะ
เออคันเว้าถูกต้องปองดอง ข่อยจังว่าคันว่า ตกลงนั่นข่อยบ่ปาดอกฮีตของชาวประการคือคันกับหมอนั้นเว้าแล้วคนอยู่อัน ใจก่อน ในในเฮือนเขาน่ะมีสี่คน
อืม
พ่อ แม่ บ่แม่นพ่อน้อง มัน
อืม
ลูกมัน
อืม
เป็นสี่คน และคันเขามาเบิดน่ะเจ้าสิเอาเอา มาเบิดก็ข่อยก็เอา
เออ
มาอยู่น้ำข่อย
ก็ละเฮือนกับสองหลังละตู้เนาะ
อืมมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำข่อยมาโลด
อืม
ข่อยบ่ปาดอกพ่อแม่เมียก็คือพ่อแม่ข่อย
แม่นแหละ
มาเฮ็ดกินนาข่อยเนี่ย บ่มีปัญหาดอกเฮือนข่อยก็ช่องลางปานนี้แหละ
อืม
คัน น้องมาแม่นบ่ เขาเฒ่ามา ก็อยู่เฮือนต่ำหั่น อยากอยู่หั่นก็ดีคันโอ้ยคนบ่อยากอยู่ตัวต่ำอยากอยู่ตัวสูงนี่ก็อยู่ข่อยสิลงไปนอนอยู่รุมมันกับเมียข่อย
อืม บ่ยากเนาะ
อืมบ่ยาก ของข่อยมีบ่อนอยู่บ่อนพักเช่าอยู่
เฮือนกับสองหลังเรียบร้อยเลย
เขากินน้ำข่อยนี่
เออ
ท่านว่าน้องนุ่งนั้น มาอยู่น้ำข่อยแล้วก็หลายผ้าหลายปีอยากได้ลูกได้เมียก็ค่อยแต่งให้
โอ้แต่งให้เลยบ่ตู้
เอาแต่งให้แล้ว
เออ
มีหยังอีก
<coughs> กันมาอยู่นำหลายผ่านหลายปีเนาะ
ของเขาอยู่น้ำเฮาแหละ ชำลูกเขาแล้วมาเลี้ยงมาเกือเฮาแล้วก็แต่งให้มัน
อืม
มีหลายปานใด มันมาอยู่นี่มันก็คันว่ามีบ่อนเฮ็ด ล่าเหตุการณ์เฮาก็ให้มันไปเฮ็ดมีอึดเพียงล่ะเหตุการณ์เฮ็ดหยังอยู่นำตามเมืองนี่
อืม
คันมีแฮงเนาะตู้
อืมเฮ็ดอยู่ในเมืองแหละ เฮ็ดใช้ก็เฮ็ดแล้ว คนคู่มือนี่อยู่ตามมัน อันนี้ อึดเพียง
อืม
คือคู่มือนี่ อันผู้บ่มีนาน่ะ มีกว่าผู้มีนาก็อึด
แม่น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 
สิไปว่าว่าโอ้ยเขาบ่มีมาบ่มีนาบ่มีไร่มีนาคันคนนั้นมักเฮ็ดได้
แม่นคนดุว่าง่ายกันเนาะ
มักเฮ็ดมักหาได้
คนดุคนขยันเนาะตู้เนาะ
คันว่าเออบ่มีไร่มีนาไปนอนอยู่ บ่ได้กินอันนั้น
<laughs> มีแต่
คันว่ามักเฮ็ดมักช่างมักหามักอันนั้นบ่กว่าผู้มีนาอีก
อืม
ไปว่าไปอย่างนั้น ของแนว
แม่นเลย
เงินคำก็หาเอามันจังได้
แม่นเลย
บ่แม่นว่าสินั่งทางโอ้ยข่อยมีนี่ เห็นบ่ อ้ายกับน้องเนาะ
จั่งใดตู้
เดี๋ยวนี้นั่น บ้าบ่ไปนาเฮ้ยไปเบิ่งหมอหนว่าซั่น
เออ
ชวนกันกับอ้ายนะ เฮานี่มันสิเป็นในต่อไปนี่ แล้วพากันไปอ้ายกับน้อง ไปแล้วก็หมอน อัน อ้ายนั่นคนมีเด้
อืม
หมอน้องบ่ทุกข์ยาก นะ บ้านนี้แล้วก็ไปแล้วก็ ให้แต่งลิ่มแต่งคายให้หมอหมอนกับ ลงเลขให้แล้วบัดนี้ เจ้านี่ นับมือสิทุกข์ว่าซั่น
เอาเลย
เว้ากับน้องน่ะ
เออ
ทุกข์ขนาดนี้แหละเจ้านี่ว่า อืมจนบ่มี บ่อนอันนั้นพุ่นแหละ
แต่หมอบ่เว้านะตุ
ช้ำชี บ่ได้นั่งนะเจ้าน่ะทุกข์ความทุกข์ของเจ้าน่ะ
อืม
เอาแล้วจำเป็นเว้าในนี้ว่ะ
<chuckles> หมอท้วงเพิ่นน่ะ
หมอหมอหุ่นเว้านะ
อืม
โยบัดมาแล้วกับยันทุกข์เนาะ มาก็ชื่อผ้าชื่อขวัญบัก ป่าบักดอนบัดนี้ทาง
เออ
ลงมาแล้วบัดนี้ขุดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วบัดนี้
อืม
หันเด้บ่ทุกข์นั่น
แม่นแหล้วเนาะ
เออทุกข์อันนั้นไดทุกข์เฮ็ดเวียกน่ะ
ทุกเวียกทุกงาน
อืม บัดนี้หมออ้ายบัดนี้โอ้ยเจ้านั่น นับมือชีสนุกสนามแล้วว่ะ
อืม
เจ้าน่ะ ยังกับสนุกแล้วเจ้านี่ว่ะ เมื่อแล้วก็บ่เฮ็ดหยังนอนนึกกาดภาคอยู่เฉยอยู่
<chuckles>
ของสนุกเด้
สนุกสบายบ่ต้องเฮ็ดหยัง
เนี่ยอันของหมอหนว่าว่าสิสนุกเลย
อืม
นอนแล้วบัดนี้
บ่เฮ็ดหยัง
สนุกได้หั่นใดหั่นเด้
เออ <chuckles>
บ่แม่นเพิ่นบ่จักได
อืม
สำคัญกับพาดถึกแห้วแล้ว
อืม
หมอหมอหมอพานเนาะ ไปห่างแห้วมันอยู่โหนาเด้
อืม
มื้อเช้าพยายามมันเห็นเลยอัน พาดถึกแห้วน่ะ
อืม
หืมเบิ่งว่าหมออัน อันหุ่นหมอทวายเนี่ยมันคือว่ามันเก่งแท้กูสิไปเบิ่งว่าชนะมันนี่กูกูสิถามกูสิกินหยังมันนี่
อืม
นะหมออัน นายพานนายอันหมอหมอใช้แห้วน่ะ
อืม
มาหัวเดือนแล้วก็บ่บ่ทันเอาได้พานน่ะได้อยู่ในแห้วอยู่ในแห้วอันใด
บ่เอาอีก
อ่าพานถึงแห้วน่ะ
เออ
มาแล้วก็เอาเทียนไปแล้วไปแล้วก็ใช้ขันย่อมือ ฉันแล้วโมโห คอยสิกินหยังมื้อนี่
อืม
บ้า เราอ่ะ โตนี่สงสัยแหละเราอ่ะ เออบอกโลดว่าซั่นโอ้ยบอกโตก็สิบ่บ่พังแล้วพังความเฮาเว้านี่ว่า เว้าโลดหนาวว่ะ
อืม
อืมขอโทษนำโตเด้อว่ะโตนั่นสิกินฮีเมียโตมื้อนี่ว่ะ หนไหน
เออ
เอาโอ้ยว่ะ อย่าเว้าหยังก็เว้าดอกพานถึงแห้วกูพานนี้ว่ะ
เออ
บางคนเดือแล้วก็ผลเงา ใส่มาหินแล้วผล
อืม
จนแค่ขนแข่งได้
โอ้โธ่
อัน
ผลพ้น
เงานั่น
เออ
ความเข้าของเงา ศพใส่พักมันก็ไปเลยแหละบัดนี้ไปหาอันพานบนถึกแห้วพุ่น
อืม
ไปมันก็ของแนวมันพานบ่ได้ตายมันก็แล่นเลยเนาะ
อืม
คิดแล้วสิขีดคอมันถึกเชือกนั่น
อืม
บ่ถึกเชือกคอพานน่ะ
อืม
ตัดเชือกขาดปูนแล้วก็มันก็หอบขึ้นโคกพุ่น
ผ่านบ่ตายเนาะ
ไปเร็วไปเร็วหมอว่ะ
<laughs>
มาบัดนี้เพิ่นมันเป็นช่างตีเล็ก
อืม
ตีเล็กอันตีผ้าตีหยังนี่หนาตีจะปอกปอกปอกแล้วบัดนี้คนกับผู้มาตีก็มีผู้พวกสิมาก็มีเลยเนาะเมียบัดอยากได้มาเอาไผ่ขึ้นไปดังอยู่เทิงบัดนี้มาคีบเอาถ่านไผ่อันผัวนั่น
อืม อืม
มากระดังจังจะลงไปเราบอกเอาชะตีนชินทั้งลุ่มนั่น
อืม
เอาเอาเอาชบนั่นชี้ใส่ของเมียอืมอืมอืมอยู่กับเชยอยู่เมียน่ะก็ดี
เออ
โย่มันชี้เช่นนั้นใดมันก็บ่อัดบ่ฮีแล้วก็เอามือแดกขึ้นเลยแดกใส่กันหูหูหีเมียนั่น
<laughs> นั่นแหละ
เออ
ทางว่า
มาแล้วบัดนี้เลยโอ้มันเมื่อเชือกแล้วเนาะของหีไม่ยิงเนาะมันก็เช็ดใช้อันนาทางมันฮ้อนที่นาทางมันอมรอดโลดบัดนี้
นั่นแหละ
อันนี้บอนโตกินนั่นกินนั่นแล้วกินหีเมียกินนั่นเพราะมันอมมันอันนั้นแหละอมมันฮ้อนนั่นอันเอามือเช็ดใส่หน้าทางอันนี้มอหนได้ขนาดระน้ำนั้นจำนั้นได้หัน
เออ เออ อืม
สุดท้ายนี่แม่นความโมโหน
รู้จักเลยเจ้า เออโมหนนั่นอ่า
นี่
จากที่ได้เรื่องคนน่ะ
ไปที่มาของมันเนาะ
เออบ่แม่นว่าอันนั้นได้ว่าเพิ่นบ่คิ้วบ่กันว่าฉันนะเพิ่นอยากไปลองเบิ่งนั่น
อืม
เพิ่นว่าว่าสิกินหีเมียเจ้าแล้วบัดนี้โอ้ยแฮงบ่เชื่อแล้วเนาะ
อืม
ผ่านถึงแห้วปานนั้นแหละสิไปกินหีเมีย
อืม
บัดมาลูกเมียมานั่งอันเอาไผในอันเตาบนโตตีเล็กน่ะบัดบ่เอาชะตีนชิ้นทั้งลุ่มนั่นบัดเอาชบชี้อื้ออื้ออยู่เมียก็บ่อัดมือแดกเขาโลดบัดนี้แดกใส่ของเมียน่ะมามันก็อันนั้นแหละเนาะบ่เกี่ยวกับเมียเนาะชิดชนะทางมันหน้าทางมันหน้าทางฮ้อนโตตีเล็กใส่
เออ
อมรอดโลดบัดนี้ได้
<laughs>
ฮ้อน
บ่กินกินที่เมียเนาะสิยาก
ฮ้อนมือ
เออ
ห่านงอหนบ่แม่นเขาสิบ่จัก
<coughs> อืม
อ่านบัดนี้มันมาขึ้นบ่โอ้แม่นอีหลีแม่นความงอหนอีหลี
นั่น ฟานก็บ่ได้กินเนาะ
น่า อืม
ได้กินคือคนเว้าอีหลี
พาเราบ่ได้กินมันแล่นขึ้นโคกซะ
<coughs> นั่น
อ้าวโก้ยปานนั้นคนเฮาจังว่าหลายคนก็หลายเป็นไปช้าช้าได้อันเดียวนี่แต่หมอหนนั้นอันช่วยน้องกับอ้ายนั่นหมอว่าสิถูกนำเมื่อสิถูกนำเมื่อเราย่านทุกข์มันบ่จะมาเฮ็ดว่าบ่จัก
เฮ็ดสารพัดเฮ็ดเนาะ
เออพระบ่จักผ้าบ่จักควานไปทางให้ทางสวนยามเวยามแล้งยามใดก็ตามหมอว่าหมออ้ายนั่นนำเมื่อเจ้าสิสนุกว่าซั่น
ยันถูก อืม
เมื่อหล่นนอนขาคาดห่างอยู่ในเฮือนบ่ไปไสหมอนั่นของสนุกเด้หล่น
เออ
บ่ได้ทุกข์บ่ได้ยาก
นอนอย่างเดียวเมื่อเนาะสนุกสบาย
อืม กับมีอันแนวหนึ่งอีกอันนี้ก็บ่เป็นตาเว้าเด้อ
นะ
สมมุติว่ายามเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามีมียาพ่อนึงเราเราตายแล้วเดี๋ยวนี้ตะกี้ตัวเองเนี่ยบวชอยู่นำเราดอกเป็นตัวน้อย
อืม
เราเอาพื้นสู่ฟังเราว่าบัดมึงชิกออกไปนี่ได้ลูกได้เมียแล้วมึงสิเว้าเด้อแน่นี่เราเว้าได้ไรเนาะสมมุติว่าปะแล้วนานี่กันมันถูกแต่แล้วนานี่กูสินอนอยู่
เออ
ถูเว้าได้แล้ววะกรรมตัวนั้นมันนำถนองเราได้แล้ววะเอาเห็นในจังหวะนั้นเนี่ยพอมีผู้หนึ่งเราตะกี้หมู่กูนี่แหละเรามันนักตายแล้วเรา
อืม
และเฮ็ดนานี่มันถูกเด้เนาะบ่จักขาดบ่จักไถบ่จักดำเนาะเฮ็ดนายามนา
เมื่อยแล้วเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ป้าว่านี่มันช่มันทุกข์เห็นให้นานแล้วนานนี่เหรอกูสินอนอยู่ว่ะ
อืม
เคยมันยากว่ะแล้วนาลูกไข่บ่นี่
น่ะ
ไข่โชว์หรือบ่ได้ไปใช้แล้วนอนอยู่เบิดปีบ่ชาติ
นอนสมใจอยากโลดบัดนี้เนาะ
เออแล้วเราจะว่าชูไปเว้าเด้อหลานเด้อเรา
เออ
โอ้มันกำตัวนั้นเด้มาฉนอง
อืม ว่าง่ายๆบ่อยากให้เว้าสนุกสบายเนาะ
อืม แต่ว่า
สบายเลยคือนอนโลดคุมื้อนี้
เราบอกว่าชูไปเว้าได้เราเออเออเออตัวเองมาขึ้นเป็นโอ้มันชี้ได้คนเฮาน่ะมันกำทนอง
อืม
คือกันกับมันเฮาเห็นเขาทุกข์เขายากเขาบ่มีนะหาเช้ากินข้าวค่ำนั่นอันชุไปประมาทเขาได้นั่นเขาบ่มีเขาจังหา
ยามหัวนะ ปวดอันนี้นะ อืม อืม
เขาจังชอกจังคนน่ะชุไปเว้าโอ้ยบักอันนี้จังชัดจังสียาชุไปเว้าแท้ๆมันเห็นโลดคู่มือแห้งเต็กแห้งเห็นกับหูกับตาโลดได้
อืม ยังไวซุมื้อนี้เนาะ
ตัวนี้นั่นบ่แม่นว่าชีใช้อันเวลายาวได้เห็นทันทีโลด
อืม
จังว่าชุเป็นตาเว้าได้ว่าประมาทคือกันกับอันซุ่มประมาทข่อยเว้ากับข่อยแล้วก็อย่ามัน
อ๋อ
หักสิพ่ออืม
งัวพ่อตู้คือตุ้ยแท้พ่อตู้
ฮะ
งัวเจ้าบ่นี่นะ
เออ
อ้าคือตุ้ยแท้เนาะ
เออตุ้ยแล้วมันกินยาอันนั้นเลยเด้
เออ
เออเออ
สมบูรณ์
เนาะงัวพ่อตู้ตั้งเท่าใดโตนี่
จักตัวพ่อตู้ทั้งหมดนี่
แปด
ป้าแต่งเมียได้สบายเลยเนาะพ่อตู้
แปดตัว
โอ
เรื่องการแต่งเมียก็บ่ยากแน่เนาะ
้ บ่ได้ บ่ได้เอางัวตัวเองแต่งจะเถื่อใด
บ่
ซื้อบ่
อืม
เออมีแต่
แนวใดซะ
บ่ได้
ซื้อเอาติพ่อตู้
เอาไผกะเสียเถื่อชองเถื่อชามก็บ่ได้เอาในเฮือนนี่จักเถื่อดอกยังทอแต่งเมียลูกไผ่ของกี้นี่แหละตะดองว่าบ่กินงัวผู้อื่นนะเรารู้จักแล้วค่อยประหยัดงัวนะบ่อยาก
อื ม เออ
เอาแต่งอันนั้นนะ
เออ
คันเจ้าไปชื่อค่อยบ่กินว่าฉันเขาบ่เอางัวในเฮือนน่ะ
โย่
อ๋อตะดองจะไปเว้านั่นนี้ว่ะ
เพิ่นแท้แล้วบัดนี้ เนาะ
จะเอาไปชัดเถิกหนึ่ง
เนาะ
ยอมมันซะเนาะ <laughs> เออ
ไปกินดองลูกชายน่ะ บัดว่ากี้นี่ลูกไผ่ได้ได้ได้ลูกที่นี่นะไปชูลูกเพิ่นมาแต่ทำงานเพิ่นได้มาได้ลูกอยู่บ้านนี่ก็เอาเมื่ออีกลูกชายเอาเอาในเฮือนนี่เมื่อเมื่ออันเมื่อผู้แขนเมียออกแต่คำนะ
อืม
งัวตัวหนึ่ง
เออ
โดย
งัวบักใหญ่ได้น้องหนึ่งพุ่น
เออ
อ่าเขาบ่แลเด้ไปเมื่อนเขาบ่แลบ่เจือดไป
อืม
เออ
เมื่อนผู้แขน
โดย
ผูกแขนเพิ่นนำบ่
ลูกชายข่อยได้เฮือน
โอ
อื้
ขางัวตัวหนึ่งแล้วคนพอบ่ได้เว้าแล้วน้องของขางัวเนาะ
ม
แม่นแหละ
ไปเว้าได้กับ
<chuckles>
<laughs>
ผู้แขนเขานั่น
โดย
โอ้ว่า
พ่อตู้มีแม่ฮ้างลูกห้าสนใจบ่พ่อตู้
อันใดก็
แม่ฮ้าง
ผู้สาวแม่ฮ้างบ่
ผู้สาวแม่ฮ้างมีลูกห้าคน
โอ้เขาเขาชิเขาอยากได้ผัวอยู่บ่เลย
อืมเพิ่นเปิดใจหาผัวได้พ่อตู้
โย่ย่านว่าเปิดชื่อๆนั่นเขาก็
บ่ว่าพ่อตู้สิมักเพิ่นหรือบ่เดะล่ะ
เออแต่ว่าแล้วบัดคนเป็นตาเอากับชิปค่อยก็ยังเอาได้ได้
แต่ว่าเพิ่นทุกข์ยากเลยพ่อตู้เอ้ยบ่มีข้าวบ่มีน้ำกิน
ฮะ บ่มีก็ตาม
อืมได้บ่พ่อตู้บ่
ค่อยกุ้มได้ ข้าวน้ำความกินกัน้
โอ
เอามาเฮ็ดมาช่างได้
โดย
นี่บ้านนั้นเมืองพีนนี่ลูกชาวอันเท่าบนเพื่อนคนไปเช่าเอาสองคนเอาจีน
อืม
หักเล่านั้นเล่าบ่ให้ไปนำผู้นั้นก็ป้าแล้วได้ลูกสองคนป้าแล้วเลยไปติดพวกไปติดผู้บ่าว
อืม
อ๋อฝนสิตกแล้ว
อยู่ ถ้าแขกเรา
อืม
ผู้นั้นผู้หนึ่งก็ยังอยู่น้ำกันอยู่เฮ็ดเทือนอยู่ยาวเติบได้มีอยู่แปดเก้าเมตรผู้แล้วเวลาเนี่ย
อืม
มันเห็นอยู่ในหน้าเราหั่นหมอจีนนั่นมันจะเป็นเป็นนั่นหัวหน้าหยังหมอนั่น
เออ
อืม
คอยเลยว่าอันบัดเวลามันสิเมื่อสินังเจ้าสิให้เมื่อนะโอ้ยบ่บ่บ่เราอ่ะปะกะปะได้ชิบลูกกะยาเราอ่ะ
อืม
อืม
คอยบ่ให้ลูกคอยเมื่อได้เราอ่ะคอยเห็นแล้วเราอ่ะ
อื
ยันว้าวอ่ะ
ม
คืออีนี่แล้วเราอ่ะว่าไปว่ามาก็มันชวนเมื่อนำมันเมื่ออันจีนมันบ่เมื่อแหละก็ปะเมื่อเลยได้สองคนเอาลูก
อืม
อยู่ในหันแหละอยู่ในเฮือนเรา
เนาะประตู
ได้ลูกสองมันยิ่งได้ลูกสองก็อายุชาวปลายนี่นะ
อืม
เดี๋ยวนี้นะผู้บ่าวติดผู้บ่าวอยู่ตะแคกคอยว่าคอยโทรไปคอยบ่มีผู้มาอยู่น้ำวังหันคอยว่าให้มาแม่นั่นลูกเจ้ามาอยู่น้ำข่อยนี่บ่แม่นมาอยู่เอาข่อยดอกว่ามาอยู่ข่อยให้ให้เงินเดือนข่อยพอได้ข่อยไปนี่
อืม เออ อืม อืม
แต่ว่ากินข้าวน้ำข่อยอยู่น้ำข่อยเขาก็สิบ่ให้หลายแล้วว่าให้อยู่เดือนหนึ่งสามสี่แสนลูกเราก็สองคนแล้วว่า
อืม
โอ้ยมันผู้บ่าวสิมาขอแล้วเออก็อย่าดอกเดี๋ยวบ่มีบ่อยู่บ่
ฝนมาบ่
นั่นเจ้ามันก็หลายคนอื่นเขาอยากป้าข่อยว่า
ตัว
นะขอบใจหลายมันชี้นะข่อยว่าโอ้ยมันบ่ได้ไปมันผู้บ่าวสิมาขอมันแล้วเออถามว่ามาแล้วก็ยาข่อยว่าแล้วคนอยู่ใกล้ไกลไปไหนอันบ่อนเว้าเนี่ย
โอ้บ้าน
เซาไปห้างนะบ่
บ้านโลงมะแงวแหล้วประตู
เออดงมาแงวเฮานี่
อืม
เฮาก็บ่ได้ไกลแล้วดงมาแงว
ตรงนี้เซโนเฮานี่
แม่น
เออข่อย
แม่น
กายบ้านนาสะบ้านเฮาไปก่อนนะ
ก็มีคนลืมก็หลายอยู่แล้วหั่นได้บ้าน
บ้านนาซ้ายเนาะไปนะ
ห้วยเมานี่ก็มี
อ่า
ไปอยู่ในหั่นน่ะบ้านห้วยเมานี่ก็
แม่น อืม
ชาวทิพย์ชาวทิพย์ชื่อเราน่ะและก็บ้านห้วยเบ้านี่ก็บ้านอันนี้บ้านหัวคำนี่ก็บักกายเชียวอีกแล้วว่าจะตายหรือยัง
อืม
โอ้ตายแล้วบักกายตายแล้วเนาะ
ไปอยู่ดนเลยบ่
แล้วก็ คนในบ้านข่อยนี่ก็อีนายพอเมียบักกายนะก็อยู่ในหันบ้านดงมะแงวเนาะ
อืม ไปอยู่หั้นเนาะประตูเนาะ
ก็คืออัน เบาอันนั้นแล้วเบาอันเพียงเบาหน้าเบาเพียงก็
บ่าวหยัง
ลาว
บ่ บ่าวลาวพาเพลินหั้นบ่
เออเบาลาวพอเพิ่นก็อยู่ในหันแม่นบ่อยู่บ้านดงมะแงวหั่นล่ะว่าเราก็ดี
เลย เลยดงมะแงวไปเราอยู่
เลยลงมะแงวไปหน่อยหนึ่งประตูเอ้ย
เออเออนี่
เลยบันดงมะแงวไป
อืม
บ่ยากดอกก็คันว่าอันนั้นก็บอกเรามีนิดมีหยังข้างแน่บ่
มีประตูเดี๋ยวเราสิเอาให้เด้อ
เออเอาให้ข่อยแน่ข่อยสิโทรคุยกับเรา
แล้วก็ลองโทรคุยเบิ่งเนาะ
ข่อยบ่ตีดอกลูกสี่ห้าคนนั่น
โดย
ข่อยอยากได้เป็นชาว
เอาเลย
มาดำนาช่วยกันนี่เนาะ
สบายเนาะตู้สบายเนาะแม่นประตูครับประตู
เออ มาลูกอ่ะมันบ่อยากมักอยู่เกิดสูงมันให้เขานอนอยู่เฮือนต่ำ
ลูกเพิ่นก็ยังบ่ทันใหญ่ดอกลูกเพิ่นก็เนาะ
ฮอดยามนายามเกี่ยวยามน้ำก็หลายคนเฮ็ด
โดย
จักหน่อย
จั่งแล้วไวเนาะประตู
เฮามีลูกหลายคนมื้อนี่มันบ่ได้ถูกคือแต่เก่าใด
โดย
จักหน่อยล่ะมันมีบ่อนทับหมอกทำไมเฮาเขาชงไปเป็นบ่ภาคใต้พุ่นเมืองไทยพุ่น
อืม
โอ้ยฮิปะเอานั่นข่อยสิไปเอาเรานี่แหละ
โดย
อืมข่อยสิไปเบิ่งเจ้าก่อน
<laughs>
เบิ่งกันก่อนไปล้มกันก่อนตู้เนาะ
อืมมาโลดมาเห็นนานข่อยนี่ผมบ่ทันได้เกี่ยวเข้าเนี่ยข่อยสิข่อยสิฮุบมาโลดคันว่าตกลงแล้วข่อยสิเอารถใหญ่นี่ไปเอาโลด
โดย เนาะประตู
อืม
ฮุบขึ้นรถเถื่อผ้าหน้าแพ้พมแพ้พกเราขึ้นใช้รถข่อยรถมาโลด
ประตูลองคุยเบิ่งเด้อประตูเด้อ
เอาเครื่องมาเลยเนาะตูเนาะ
เอามาโลดนะ
เสื้อผ้าหน้าแพรเอามาเบิด
อืม
แล้วมีพ่อมีแม่บ่มีอ้ายมีน้องบ่เราอยู่ใช้มาอยู่หั่น
จังว่าประตูไปถามเพิ่น
จังว่าผัวนั่นผัวป้าหรือผัวตาย
ฮู้แต่ว่าเพิ่น หัวป้า
บ่ติดยาบ้า
ป้ากัน
แม่
บ่กินยาม่าเด้อตู้
เออ เออกินยามาย่านว่าผัวเป็นปอบบ้านนมบางแก้วนี่เป็นปอบได้
บ่
แม่น
เจ้าน้อยผัดมาผัดว่า
บ่
โอ้ยกูมานะเมียกูนั่นแหละผัดว่าโยมาเป็นออกปากอยู่ในบ้านนี่คนบริได้ได้เมียผีปอบนั่น
ว่า
เอาประตูก็ปราบได้อยู่แล้วเหรอ
เออได้อยู่ได้เราได้นะครับญาติมันบ่ทันได้เห็นมันมันบอกไปสักคนนั่น
บ่ได้ติด
เออบ่ได้ฆ่าดอกเรื่องปอบปอบโอ้ยมันมีโนชื่อมันบ่แล้วมันเฮ็ดไปเฮ็ดกับมัน
เนาะ อืม
อืม
ไปเว้านั่นไปซัก
มันเข้าหัวประตูบ่ได้ดอก
เออขึ้นรถเฮือนนี่ยังบ่ได้
อืม
นี่นะนี่อันเราเป็นนายครูอยู่ในบ้านห้วยเมานี่
เออ อืม
แล้วเราไปสอนอยู่หนองขุงนี่นี่นายครูพยางนี่เขาห้ามเรามานี่มาฮอดนี่คนห้าคนดึงจะขึ้นเฮือนคนนี้ยังบ่เกือบบ่แพ้เราได้
เอ
เราบ่อยากขึ้นบ่
มันมันผีเข้าร่างเราอยู่หั่นเด้
อ
เราก็เช้าคู่มือนี่เราวันชินชินใดเรามาเป่าคุณชินได้
เออเราก็เป็นลูกหักเจ้าลาวกันเนาะ
เออ
เออ
เราอยู่ ถ้านี่นะถ้าจัง
โอ้เห็นเห็นอยู่ไปอยู่เฮือนเราเคยไปอยู่
เออนี่เอาหลานคอยอยู่บ้านเมานี่เราคนนี้ได้ลูกสองเลย
เออ ตอนขึ้นเฮือนใหม่ไปขึ้นเฮือนเพิ่นอยู่
แน่ขึ้นเฮือนคอยก็ไปคือกันแน่กะทิ
โอ้
หักชิบจักขันตอนนั้นน่ะ
แม่นบ่จักกันตอนนั้น
ก็สิแม่นแหละ
เฮือนเราทิศทางนี่นะทางแดงนี่
<laughs> แม่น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 
ออกมานี่หลานเคยคอยแล้ว
เออ
เออ
พอเท่าเรานั่นหลานชะมันมันนั่นพอเท่าเราในห้องปูห้องคอย
เออ
แปลว่าอ้ายอ้ายแม่แม่ย่าเขานะคอยนะ
โดย
น้องแม่ย่าเขาอยู่บ้านเมานั่นเพียงโอ้ยเขาดึงขึ้นนั่นจนว่าห้องโอ้โอกอะไรได้
เออ
อืมเจ้าจะขึ้นได้นี่
โอ้
อันแต่มาเฮือนคอยนี่แต่ว่าผีเขาล่างนั้นมีอยู่หลายคนในบ้านนั้นอันนี้บ้านครับเท่านี่กาอีจ้อยนี่กับผู้นึงบัดนี้
อืม
ผู้ที่สองกาบ้านนั้นยังภาคภาคบ้านครับเท่าไปหันผู้นึง
อืม
แต่กับบ้านไม่เมานี่แน่นี่กับบ้านนั้นยังนะแต่ผีเขาล่างมาเฮือนคอยนี่โอ้ยจะมาชามันอันนั้น
เนาะประตู
ดึงแก่ขึ้นอันนี้หลีหลอนั่นจะได้ขึ้นได้
เออเพิ่นบ่อยากขึ้น
ก็คือกันกับบ้านบ้านคอยเองนี่นะมันมานี่อันน้ำมุนคอยนั้นเขาว่าแต่มันกินฮอดท้องมันแล้วจักมันไปใช้เรือปอบ
อื ม
เออ
มันหนีก็โลด คอยมุนน้ำให้กินนั่นอันนี้คือการเล่นมาเลยก็ เอามาหาข่อยข่อยว่าเอามาพี่โลดข่อยไปจะปิดกลับไปนะเฮือนแม่นเจ้าบ่ไปอันลงขีแน่
แม่นแม่น แม่นแม่น
กับผู้นั่นแหละมานี่กัน มันก็เช่าเลยเดี๋ยวนี้มันก็อยู่ภาคใต้อยู่กับผัวมัน
เออไปภาคใต้แหละเนาะ
ไปภาคใต้ไปบ้านนั้นลงกระพุ้งนี่ก็ไปนี่ ขึ้นไปเพียงทางนี่บ้านเพียง นี่นะเชฮักลำพันนี่ก็ไปนี่เบิดหกล้านแต่เขาไปไปหัวนั่นมันบ่เช่าเด้บัดนี้
โอ
ก็มาใช้คอยนี่แหล้ว
้
ยา
มาเช้ามาหาตู้นี่เงียบเลยเนาะ
โอ้โหเนี่ยเท่านี้แหละว่านนี่ก็พอมันน่ะนี่เอาปลามาให้หัน
เออ
อยู่ได้ถึงหันถึงปลาถึงมาพริกหันมันเอามาให้วานนี่ พอพอเย็นเป็นนั่นแหละ
โดย
อื
อืม มัน
ม
ผู้มันบ่ลืมชาติลืมคุณมันกะมาชงมานั้นได้ห้องอยู่ห้องกิน
ผู้นี้ก็เป็นลูกเลี้ยงเลยประตูผู้นี้ก็
เอามาให้ เป็นเป็นลูกเลี้ยงเลย
โอ
หับเลยเนาะแบบหั
้
คือบ้านห้วยเมาแล้วมันเป็นชาวสามสิบพุ่นนานาดอนกอกนาบักพรนี่
บนั่นเลย
ตะกี้เราว่าผีนั่นเกือบมันสิเป็นโต เป็นแฉงมุ่งมุ่งไปตามมัน ดอนนั่นน่ะ
อืม
กูมือเนี่ยไปเบิ่งดูไปถามเบิ่งรถบ้านห้วยเมาน่ะดอนกอกนั่น
เออ
มันฉับใดแหละค่อยนี่แหละปราบมันจะไม่เจ้าเท่ากูมือ้
โอ
อืม
อุ้ย
แบบแสงแสงปอบแสงกระสือนี่บ่ตู้
อันชับผีนั่น พวก ค่อยไปเฮ็ดฮอดอัน บ้านเพียง นายอนน้ำปอดนายอนนี่คนก็ไปย้ายผีให้เขาเนี่ย
โอ้
น้ำปอดนายอนพุ่นภาคลงเห็นขึ้นไปทางบ้านนายอน
แม่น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 
ไปทั่วเบิด
อืม
นี่บ้านนั้นทำพระนี่เฮือนเบาชอนนี่ก็ ในบอนของขี้เหงื่อเก่านี่ก็ค่อยนี่ไปเห็นมิจัดเท่ากับมือนี้อันนี้
เออ
โอ้ยดอนไหลนี่ นี่วังถ้ำวังไหลนี่แม่นค่อยเบิดแหละเห็ดแถวนี้นะ วังกว้างวังแหวนนี่
อืม
แม่นค่อยชำระเบิดแหละ คันว่าหมอน อันยามัน เดือนชีนะเขาลงอ่ะเด้เขาเลี้ยงนะ มาโลดอ่ะนะ มาหาข่อยนี่ข่อยสิเฮ็ดให้เบิ่งบ่มีกินมันโลดนะ
อืม
คันบ่คันอยากปลาใดเว้นจากแต่บ่อยากปลาน่ะเออบ่ได้
โอ้ผู้เขาเรียกอัน
คันว่าโอ้ยได้ๆก็
ชุมพร
ข่อยอยากปลาอยากทิ่มเลยว่าซั่น
พรเลี้ยงผีนะบ่ตู้
เออ
โอ
ข่อ้ยเฮ็ดไปถือของน้ำข่อยนี่มิดคักปัญญังโลด
อื
บ่ได้เว้า
ม
นั่นเพียงอันนี้บ้านศรีบุญเฮืองนี่อยู่อัน เฮือนอันนี้นายอันเมียทหารผัวเราก็ได้พันพุ่น
โอ้
แต่กี้เล่ากับมืออยู่เลยคนนั้นทั้งพุ่นดอก ทั้ง หินชีน้ำมะเกลือพุ่นผู้ไทยดอก
โอ้
เรามือเลยเลยคนไปเฮ็ด เม็ดเชม้อยเท่ากับมือนี้นะ
อืม
ฮั่นเห็นบอกผู้น้องพังบอกก็ไปเฮ็ดเท่านึงน้องพังนี่กับหมอนั่นก็ชุดที่ปุ๊บที่พวกหมอนั่นก็ดีเช้าเช้าเลย
อืม
บัดนี้อยู่น้องโกมนี่อีก
อืม
เขาก็ไปเฮ็ดกับมิจัดเลย
อื
สิว่าอันนั้นเพียงโอ้ยผู้บ่จักแหละโอ้ยจังชัดจังชี้
เนาะพ่อตู้
คันว่าไพ่ผีแล้วมาโลด
บ่ย้านบ่ผีนั่นก็ยังแม่นบ่
ลองเบิ่งโลดอืม
อืม
บ่แม่นว่าสิชื่อได้ข่อยเฮ็ดเรื่องผีนี่ ไปถามเลยเพื่อนตะกี้ป้าแดงนี่อยู่บ้านห้วยเมานี่อ้าวโกย
เนาะ
ฮอดยามเลี้ยงแล้วที่จะอยู่บนเราหา อันเงินหา มาเฮ็ดเหล้าเฮ็ดยาเหล้าเล็ดเหล้าโทเนาะเบิดจักเท่าใดคุมื้อนี่ อันน้อยนั่นล้านหนึงผู้หนึ่งนะ
อืม
จังได้แล้วนั่น บ่เงินล้านหนึงเอาเม็ดชื่อแป้งนัวกินจักว่าดีแต่ละปีน่ะลีได้ชื่อปลากินจักว่าไข่
เนาะ แม่นนี่แหละ <laughs>
อันนี้ไปไปเลี้ยงผี เลี้ยงผู้ชังอีกคันอยากเลี้ยงนี่ก็เลี้ยงลูกตัวเองว่าจะขี้ไข่กว่าผี <laughs> อลีได้ชื่อชื่นมาชูลูกกินนั่น
อืม
ใครละว่านี่ไปเลี้ยงผีเลี้ยงไปเพียงมันเอาเงินมาให้บ่ หาของกินมาให้ใครละบ่ เลี้ยงมันซื่อๆเลี้ยง ปัดตัวเองเจ็บเจ็บโชปัด มาบัวแปลงมันฮีดของมันอีกก็บ่ได้น้อย
อืม
ไหนอันผีอันนี้นั่น
เออ
แล้วเถื่อมันบ่ดับบ่ดีมันก็มาเฮ็ดตัวเองอีก
อืม
มันบ่ได้ว่าผู้เจ้า กูผู้เจ้ากูได้
ดูแลมันบ่แล้วก็เฮ็ดใส่ตัวเองเนาะโอตุ
เอาแล้วเฮ็ดตัวเองเฮ็ดลูกตัวเองเฮ็ดเมียตัวเองเฮ็ดพ่อผัวตัวเอง
อื ม
บัดไปหาหมอคนหมอเป่าเป็นบอกเป่าเป่าเป่า ไม่ยังเนาะ เอ้าของชาเจ้าแล้วเห็นหันดิ
อืม
ของชาไปฉัน ของชาชาเจ้าแล้วอยากกินไก่ตัวหนึ่งบ่แล้วเจอก็กินหมูได้เด้อหันดิเสียหมูเลย
น่ะ
หันใดบ่อนมันน่ะ
เสียเงินพุ่นตัวนั้นเนาะ
เอามันหนีแต่เหือนเฮาอันของบ่ค้ำบ่คูณนี่
เออ
คือไปให้มันอยู่นำเฮา อยู่และเลี้ยงลูกเฮาดีกว่า
อืม
อันนี้ได้ค่อยว่าชื่อๆเนี่ย
เนาะพ่อ
เสียให้ค่อยเสียเท่าเดียว บ่แม่นเสีย
แม่นเนาะ
น้ำเสียให้ค่อยกูปีแต่ว่าชงขันมักเบงนั่นแหละนับถือกันละยา
เสียแต่เดียวแล้วเลย